ไปบ้านหลังนี้ก่อนเลย
อะไรวะลูก
เออ
แมสให้เขาใส่กันเลย
โยมยกมาอย่างละชุดเลยโยมพุทราสอง อ่าพุทราอย่างเดียวนะโยมพุทราพุทรากับมันนะอย่างละสองครับ นอกนั้นก็อย่างละชุดเลย
อันนี้อยู่ข้างในเหรอถือออกมาจากข้างใน ใส่แมสให้หน่อยค่ะ
นี่อยู่กี่คนเหรอ
อยู่ ก็หลักกันหลายคนครับ
เนี่ยหลังเนี้ย
หลังนี้นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคน
เหรอโอเค
โอ้ยเยี่ยมโอ้ยมันแย่ที ใส่ไม่ได้ แน่เหี่ยวเรามันนอน นั่นในหิวอะไรอยู่
จะหีดูนี้
ข้างหลังมีบ้านคนเนี่ย
บ้านผมครับ
เอาบ้านที่คน
อยู่กับนี่ครับสี่คน
บ้านญาติกัน
ยาว
อย่างละสองเนาะ เออโอเคฟังให้โยมคนเนี้ย
สาสองมันสองน้องนั้นอย่างละหนึ่ง
เออ มัน มันต้องต้มเอานะเพราะนี่มันเทศอะนะ
ค่ะ
ให้กับต้มเอา
เป็น
อืม
มันม่วง
เออนี่ เอาสีม่วงเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาผัก
มันก็ทิ้ง
ไป ทางนี้ก็ได้
อันนู้น
เออ แล้วไข่ใช่ไหม น่าจะได้ ประหยัดค่าใช้จ่ายอีกเยอะ อ่าประหยัดค่าใช้จ่าย อ่ะไป ไป ให้ อ่า จะได้ประหยัดค่าใช้จ่าย ช่วงนี้เศรษฐกิจแย่ด้วย ค่าใช้จ่ายไป ครบยัง อันนี้อันนี้อันนี้ครบแล้วใช่ไหม เอามาแจกให้โยมนะครับจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายได้นะครับ ไม่ไม่จะได้ประหยัดตังค์ด้วยเอ๋อ ของเครื่องครัวครบหมดเลยของกินของอะไรมีหมดนะโยมนะผลไม้นะขนมนะครับอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ อ่ะมีความสุขนะนะครับอ่ะ ไป ข้างในมีเหรอ ข้างในมีบ้านเหรอ
มีแบบข้างใน
ฮะ
บ้านเราปะ
เออไปไปรับเลย เอามาอีกชุดหนึ่งโยม
แล้วกูพูดว่า
ที่นี่เขามอญพม่ากะเหรี่ยงเหรอ กะเหรี่ยงใช่ไหม อืม นี่ทำอะไรกันเหรอทำไร่ทำสวนเลยยังไง
ไม่ได้ทำครับ
อ๋อไม่ได้ทำเลยเหรอ
ครับ
อืมโอ้ย อันนี้อะไรเหรอตะไคร้
นี่ข้าวครับ
ข้าวเหรอ
ครับ
อ๋อปลูกกันแบบนี้เลยเหรอ
ครับ
อ๋อ เขาท่านะเนี่ย ปลูกกันแบบนี้เลยเหรอเนี่ย ข้าวนาดำเหรอ
ครับ
นาหวานหรือนาดำนาปัง
อืมไม่รวมกันครับน่าจะเป็นอันนี้
เนอะ เออเขาท่านะทำกันอย่างนี้เลยแล้ว แล้วแล้ว ก็ไม่ได้รับจ้างในช่วงเนี้ย
ก็รับจ้างไปรายวัน
เหรอ ก็ยังพอมีอยู่เนาะ เพราะว่าช่วงโควิดที่โอ้โหบางที่นี่ ทำอะไรไม่ได้เลยไม่ได้รับจ้างเลยไปแจกแต่ละบ้านนี่โอ้โหไม่ได้รับจ้างเลยเลย เพราะว่าช่วงโควิดด้วยเลยด้วยเนาะ พอดี แต่มาแจกเฉพาะบ้านที่ ยากไร้ ที่งบน้อยประมาณนั้นอ่ะ เข้าไปเขาไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ
อะโวคาโดครับ
มังกรโดเหรอ โอ้มีมีหมานำตามด้วยดีชีวิตเนี่ย
โอ้คุยมาตลอดทาง
วางบนนู้น โอเค
บ้านเธออยู่นี่เหรอ นี่เหมือนหมาป่า
ผมไหม
ครบรอบค่ะ
หมาป่าก็เนี่ยป่าก็ต้องป่า
หมูป่าบอกหมูคาโด
อ่า
ธรรมชาติครับป้า
ครบยังโยมครบแล้วเนาะ อ่ะจะได้ประหยัดตังค์เนาะจะได้จะจ่ายได้นะครับช่วงนี้เศรษฐกิจอย่างนี้มันก็ยังว่าแหละรับจ้างก็พอได้วันวันหนึ่งอะเนาะ อ่ะโอเคนะโชคดีนะครับผมครับผมเก็บเอาเองเนาะ อันนี้ต้มเอานะมันเป็นไส้สีม่วงอะไรนี่นะ อ่ะไปแล้วนะครับ
ครับ
ครับผมครับผม อ่ะทีนี้เราไปกัน ต่อครับ ไปกันต่อว่าเราจะไปเจอบ้านหลังไหน นะครับเราก็สุ่มเอานะโยม เรียกว่าเราสุ่มเอา ครับเราเจอเราก็ให้เลยนะครับเราไปสุ่มเอา เราก็จะให้ทานบ้านที่ยากไร้นะครับบ้านที่ยากจนนะครับ บ้านที่เขาพอมีพอกินเราก็ไม่ได้บริจาค เราจะบริจาคให้คนที่ ลำบากหน่อย นะครับ ลำบากหน่อย
เธอไปส่งเราเหรอ
แต่บ้านคนที่พอมีพอกินนะครับเราก็ไม่ได้บริจาคให้ เราบริจาคให้คนที่ จะลำบากหน่อย ในช่วงโควิดนี้นะครับ นี่เราก็ไปสุ่มกันต่อนะครับว่าเราจะไปสุ่มบ้านหลังไหนต่อ นี่เป็นหมู่บ้าน อะไรนะเมื่อกี้หมู่บ้านอะไรนะ วังกระโดง นี่วังกระโดงเหรอ ไอ้ม้วยนี่อะไรหมู่บ้าน ลังวังกระโดงเหรอ ฮะ อะไรไม่รู้จักเขาเหรอแล้วบอกว่าเป็นแม่ค้าขาย
ก็แค่เส้นนอกอย่างเดียว
ตามนัด เหรอ
ก็ไม่เคยเข้าซอย
เหรออ่ะไป ฮะ
ตอนนี้สิริไม่รู้เรื่องแล้ว
เหรอสิริไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมอ่ะไปต่อครับไปไปต่อครับ
ตอนนี้ต้องไปตาม
<laughs> ครับผมอ่ะไปครับ ไปดูทริป หน้ากันต่อครับโยมครับดูทริปคลิปอื่นต่อครับไปครับ